ไปต่างประเทศได้ครับ ไอ้ที่ผมอย่างนี้นะไอ้โอ๊ก วี ไอ พี เนี่ยเขา เขาคล้องไอ้กังหันลมเรียกทรัพย์เนี่ย ผมไม่ได้ตั้งใจจะว่า เอฟ ซี ท่านอื่นนะครับ แต่ว่าเขาอัดวิดีโออยู่ก็ตอนนั้นก็เลิกไลฟ์แล้วมั้งเลิกไลฟ์แล้วก็ถาม ก็คุยกันเล่นๆแล้วเลิกไลฟ์ไอ้โอ๊คมันคล้องอะไรวะนั่นที่คอเนี่ย ปรากฏมันคล้องไอ้กังหันลมกังหันเรียกทรัพย์อ่ะเป็นใบพัดอ่ะ บอกไอ้เหี้ย มีเงินอย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วยนะถึงไปซื้อมาอันตั้งเป็นหมื่น สองหมื่นสามหมื่น คือคนทำทัวร์เนี่ย เขาก็ต้องมีรายได้ปกติธรรมดาครับนอกจากว่าเวลาบุ๊ก ว่าเป็นหัวแล้วได้ค่าส่วนต่างจากโรงแรมได้ค่าส่วนได้ค่าทิปเวลาจบทริปแล้วเนี่ยเราก็จะให้ทิปกันซึ่งมันน้อยเขาจะพาลูกทัวร์เนี่ยมาเข้าร้าน แล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์จากร้านค้า อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตผมก็ไม่ขัดข้อง แต่ว่า ไอ้กังหันเนี่ยมันเรียกทรัพย์ได้จริงหรือเปล่าผมว่ามันเรียกทรัพย์ไม่ได้จริงครับผมผมเคยไปทัวร์ แล้วเขาก็ พาเข้าอย่างเงี้ยแล้วผมไม่ซื้อแล้วครับผมก็บอกในกลุ่มว่าอย่าไปซื้อนะ มันโดนหลอกแต่ถ้ามันเป็นทองคำรูปรูปพรรณ ซื้อไปก็ไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งซื้อมาเนี่ยราคามันมีแต่จะขึ้น แต่ไปซื้อ ไอ้กังหันเนี่ย เวลาเราเดือดร้อนไปจำนำไปขายมันก็ไม่ได้นะ ผมก็ตั้งใจ แซวเจ้าโอ๊คคนเดียวครับเพราะเห็นมันเป็นลูกเป็นหลานไอ้โอ๊ค วี ไอ พี ว่ามึงต้องโง่ด้วยนะมีเงินอย่างเดียวไม่พอเงี้ย มันก็ไปกระทบเยอะเลยเพราะว่า เอฟ ซี ผมเนี่ยก็ไปซื้อมากันเยอะเลยบอกโอ้ด่าด่าเราด้วยเปล่าด่ากูด้วยเปล่าไม่ใช่ว่าท่านครับผมคุยกับไอ้โอ๊คนะครับไม่ได้มาไลฟ์สดแล้วก็ด่าออกอย่างนี้นะครับมาที่จริง ถ้าเป็นคนอื่นผมจะไม่ใช้คำว่าโง่ครับก็ใช้คำว่าเออมึงไม่คิดเลยว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไงนะฮะแต่ว่าลูกหลานผมก็เป็นคนปากจัดอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยบอกไอ้ยังมีเงินอย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วยนะ เออปรากฏว่า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาเยอะว่ากูเก็บแล้วมาอย่างเงี้ยนะกูเก็บแล้วเพราะมันไม่เรียกทรัพย์ยามกูจนแล้วก็ มันเรียกทรัพย์จริงครับ คือเรียกทรัพย์ออกจากกระเป๋าเราตอนเราซื้อเนี่ย ตอนเราซื้อนะครับ แล้วเวลาท่านไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย หนึ่ง ของมีค่าห้ามเอาไปเด็ดขาด ไม่ต้องเอาไปโชว์หรอกท่านไม่ได้สามีฝรั่งหรอก ไม่ต้องเอานาฬิกาแพงๆโรเล็กปาเตะไปกระเป๋าราคาเป็นแสนเป็นหมื่นไปไม่ต้อง นะครับ เอาของที่ถูกที่สุดห้ามเอาทองไป เป้ก็ต้องเป้กระจอก อย่าเอาเป้ที่มันมีราคาเป้ราคาแพงๆอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ของที่จะแพงคือท่านแต่งตัวเนี่ยอย่าเป็นเป้าสายตา เราสวยแค่ในประเทศไทยพอจะหาคู่ครองเราหาในประเทศไทยแต่พอเวลาท่านไปต่างประเทศเนี่ยท่านไม่ต้องเอาไปโชว์ต่างประเทศ คนต่างประเทศเนี่ยมันก็มีเหมือนบ้านเรา มีพวก ไอ้โจร มันก็มองเป้าหมายแล้วเฮ้ยคนนี้แม่งกระเป๋าราคาสองแสนเลย ผ้าพันคอมันราคาเป็นแสนเลย ท่านเป็นเป้าหมายทันที ให้ท่านไปฝรั่งเศสอีก แค่ท่านล้างมือนะ มันก็ชิงกระเป๋าท่านไปแล้ว พอเราคว้าไว้คนนี้เอาไปมันก็ส่งต่อมันทำเป็นแก๊งครับ อย่าว่าแต่ ท่านที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะโดนเลยแม้แต่นายตำรวจ เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกไปกับลูกน้องเป็นผู้ชายหลายคนเนี่ย ยังโดนมันชิงทรัพย์เลยนะครับโดนมันชิงทรัพย์เลย อย่าเอาไป สิ่งที่จะเอาไปก็คือปากกา ปากกาพกไปท่านไม่ได้เขียนอะไรครับไปซื้อปากกาที่มันของจริงของอะไรก็ได้ที่มันราคาร้อยบาทอะสองอันพกไป จำเป็นจริงๆก็เอาออกมา ออกมาผมจะเข้ามาแล้วก็แทงแม่นนะฮะ ต่อสู้นะครับท่านเอามีดไปก็ไม่ได้อะไรไม่ได้นะฮะเอามีดไปเดี๋ยวมันก็จะไปโดนจับ นะครับก็มีปากกาไม่มีปากกาก็ดินสอเรายังป้องกันตัวได้นะครับแต่ถ้าผมไปต่างประเทศเนี่ย ของผมมันจะเตรียมพร้อมมากกว่าทุกท่านนะ ในเป้ผมเนี่ย จะมีเชือกโรยตัวด้วย มีสแนปลิงด้วยนะครับ เวลาผมไปนอนทัวร์มันจัดให้ผมนอนชั้นยี่สิบนะผมก็วัดความสูงว่าชั้นยี่สิบมาถึงพื้นดินเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าเกิดเพลิงไหม้ ประสิทธิภาพของดับเพลิงของประเทศนั้นเนี่ยมันจะช่วยได้ถึงชั้นไหนรถกระเช้าที่ขึ้นไปอ่ะ แต่ผมไม่กลัวละครับถ้าเพลิงไหม้ปุ๊บผมก็ปื๊ด ผมก็ทุบ ผมจะมีค้อนทุบกระจกไปด้วยทุบกระจกโรงแรมแล้วผมก็โรยตัวฟืดฟืดสองสามทีผมก็ถึงพื้นแล้วนะฮะแล้วก็คนที่ไปกับผมเนี่ยก็โรยตัวเส้นนี้ได้ ผมช่วยคนอื่นได้แต่ผมหนักแค่ แค่เชือกเท่านั้นเองผมก็ใส่ถุงไปอะไรไป หนุนหัวนอนก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ถ้าไม่ได้มีตัวเข็มขัดรัดที่จะโรยตัวผมจะมีเชือกครับถ้าพวกทหารตำรวจเขาจะรู้ว่าจะมัดเชือกมัดเงื่อนยังไงและสแนปลิงเกี่ยวและจะปล่อยยังไงไปให้ข้างล่างดึงชายได้อะไรได้อันนี้ท่านไม่ต้องทำแบบผมเสี่ยงดวงเอาเองไฟไหม้ก็ถือว่าตายหมู่ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราเลือกที่พักไม่ได้เลือกชั้นไม่ได้ถ้าเลือกชั้นได้ก็พยายามเลือกชั้นต่ำๆนะครับ เวลานั่งรถบัส ก็ให้นั่งกลางๆนั่งกลางๆ ต้องดูว่าประเทศนั้นเนี่ยเขาขับรถชิดซ้ายหรือชิดขวา ถ้าเขาขับรถชิดชิดซ้ายแบบบ้านเรานะครับ ก็ให้นั่งแถวกลางๆด้านติดทางคนเดินด้านซ้ายมือ นะครับ เวลารถมันจะชนกันเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุสัญชาตญาณคนขับมันจะหักหลบเอาตัวมันรอดมันจะหลับในก็ แล้วก็จะมาตายไอ้หลังคนขับมาสักสองแถวนะเป็นแถวอย่างนั้นเลยนะครับ อีกอันถ้านั่งท้ายสุดนะไอ้คันข้างหลังเบรกแตกหลับในมันจะกระแทกท้ายตึ้งเข้ามาท่านก็จะตาย หรือว่ามันหลบกันไม่ทันมันจะชนของเราแซงไปบากไปแซงไปคนขับโดนอัดแถวข้างหน้าตายนั่งเซฟที่สุดคือตรงกลางกลาง และ แถวติดทางเดินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าประเทศนั้นขับชิดขวาก็จะมานั่งแถบขวากลางๆแต่ถ้าเลือกที่นั่งไม่ได้ ก็ต้องมีสติ ไม่ใช่เข้ารถก็หลับเลยนะครับมันก็ต้องดูเพราะคนขับต่างประเทศมันบังคับมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับมีอะไรเราก็บอกไกด์เอา อีกอันหนึ่งก็คือ อย่าสะพายเป้ข้างหลังนะครับ สะพายเป้เอาสวยอ่ะเขากรีดท่านไม่รู้ตัวเลย แล้วก็ห้ามวางเป้ไว้กับชั้นบนรถไฟเวลาท่าน นั่งรถไฟเนี่ยอย่าเอาเป้ไปวางนะถ้าเป้ท่านราคาดีๆแพงๆท่านขึ้นสถานีที่หนึ่ง ท่านเอาเป้ท่านวางปุ๊บมันจะโทรศัพท์บอกกันว่าเอ้ยมีเป้สีส้มแล้ว มาวาง ตรงนี้ยี่ห้อนี้แพงเลยมันจะมีเป้เหมือนท่านสีเดียวกันไปวางคู่กัน พอสถานีที่สามสถานีที่สองมันเอาขึ้นมาวางคู่กับท่านแล้วพอสถานีที่สาม มันลงมันเอาเป้เราลง พอสถานีที่สี่มันจะเอาเป้ของมันลงเราก็บอกเฮ้ยเป้กู ไปเถียงกันเปิดดูข้างในปาเกตเป็นของมันของเราโดนไปแล้ว นะ ผมก็จะคอยเตือนอย่างเงี้ยแม้แต่ลูกชายผมนะ ก็ไปโดนอย่างเงี้ย แล้วหมดเลยพอไปพาสปอร์ตหายนี่แย่เลยพาสปอร์ตพาสปอร์ตเนี่ยท่านต้องแยกเก็บไปเลย ติดหนังหน้าท้องอ่ะ แยกเก็บออกจากกระเป๋าเลยติดหนังหน้าท้องเลยหวงยิ่งกว่าชีวิต ถ้าไม่ได้ไปการบินไทยนะ ท่านกลับประเทศลำบากเลยนะ เพราะสายการบินอื่นเนี่ยเวลาถ้าเรากลับประเทศไทยมันไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ได้กลับประเทศไทยท่านต้องไปประเทศเยอรมันต้องไปฝรั่งเศสต่อไปสวิตต่ออย่างเงี้ย ไม่มีสายการบินไหนรับท่านครับ สถานทูตช่วยท่านเนี่ยยังลำบากเลย เพราะว่าสายการบินถ้าเขาส่งเราไปแล้วประเทศปลายทางไม่รับเขามีภาระที่จะต้องเอาท่านกลับมาเพราะนั้นเนี่ย ห้ามเด็ดขาด และกระเป๋าอย่าเอากระเป๋าเดินทางที่มันราคาแพง และอย่าเอากระเป๋ารูดซิปนะครับ กระเป๋ารูดซิปไม่ว่าจะราคาสูงขนาดไหนก็ช่าง มันเอาปากกาแทงปื๊ดลูดซ้ายขวาเลยแล้วมันล้วงเอาของไปหมดแล้วมันก็ลูดซิปอีกทีให้ท่านใส่กุญแจยังไงอีก ให้หาซื้อกระเป๋าที่มัน ไม่ใช่กระเป๋ารูดซิป นะครับไม่ใช่กระเป๋ารูดซิป ถ้าไม่นั้นลำบากครับ นี่การป้องกันตัวคร่าวๆอย่างนี้นะครับและเงินก็กระจายกัน ไม่ใช่เก็บที่สามีคนเดียวเก็บที่ภรรยาคนเดียวกระจายกันเกิดไปโดนล้วงโดนควักแล้ว มันจะ ลำบากแล้วก็ ให้แตกเงินย่อยเข้าไว้ และให้แยกเงินย่อยเข้าไว้ ไม่ใช่ควักมาทีก็โอ้โหเป็นแสนเลยจะซื้ออะไรหน่อยมันก็เห็นมันก็มีอาชญากรรมทุกประเทศฮะ นี่ตำรวจเวลาเราประชุมตำรวจสากลเขาจะเล่าสู่กันฟังเหมือนกันทุกประเทศฮะ นะครับ มีตำรวจไทยเนี่ยเก่งฮะ มาตำรวจไทยเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ก็ เข้าระบบสากลแล้วเมื่อก่อนตำรวจไทยนี่ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยจับไม่ได้นะเพราะว่า มัน มันใช้ระบบ ที่ พอๆกับฟิลิปปินส์นะ นะฮะ อ๋อให้ผมจัดทัวร์ใช่ไหม ถ้าจัดทัวร์เนี่ยสงสัยคอแห้งเลยมั้งเพราะว่าผมต้องเป็นไกด์อ่ะมา เที่ยวประเทศไทยเนี่ยดีที่สุดครับ เที่ยวประเทศไทยนี่ไม่มีประเทศไหนดีเท่าประเทศไทยแล้วฝรั่งมังค่าต่างชาติเขายังมาประเทศไทยเลยท่าน ประเทศไทยเราจะกินอาหารตรงไหนเราก็มีเงินยี่สิบสามสิบบาท เราก็กินได้แต่ไปต่างประเทศเนี่ยลำบาก ไปต่างประเทศไปอเมริกาเนี่ยนะโอ้โหถ้ากินค่าอาหารห้าพันท่านต้องทิปห้าร้อยนะ ทิปต่ำกว่าห้าร้อยก็ไม่ได้บ้านเราเนี่ยทิปร้อยก็ถือว่าหรูแล้วใช่ไหมมันต้องทิปห้าร้อยอ่ะมาเนี่ย